ครับสวัสดีครับ พี่น้องประชาชน และครับพี่น้ององค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับ ทั้งอบต.เทศบาลและอบจ.ในจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งประกาศคสช.ฉบับที่ 104/257 นะครับ ได้กำหนดให้ ผู้การจังหวัดนะครับ ได้เข้าไปกำกับดูแล การใช้จ่ายงบประมาณ ขององค์กรปกครองท้องถิ่น ที่มีงบประมาณตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป นะครับทั้งการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งขณะนี้นะครับทางจังหวัดก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อจะไปตรวจสอบ การดำเนินการ ตั้งแต่การกำหนดราคากลางการตั้งคณะกรรมการและกระบวนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับเพื่อให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส บริสุทธิ์และยุติธรรม นะครับ ถ้าหากว่า มีการดำเนินการที่ส่อไปในทางที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ทางคสช.ให้อำนาจผู้การจังหวัด สามารถที่จะสั่งให้ ชี้แจงหรือระงับการดำเนินการตามโครงการได้ ซึ่งในปีนี้นั้นนะครับ งบประมาณขององค์กรท้องถิ่น มาพร้อมกันนะครับทั้งงบปี 257 แล้วก็ปี 258 เรามีโครงการเข้ามาในจังหวัดเรา ปีนี้มากเป็นพิเศษนะครับ300 กว่าล้านบาท แล้วก็มีโครงการที่มีงบประมาณเกินกว่า 5 ล้านเป็นจำนวนมาก นะครับซึ่งผมก็ได้ทำชี้แจงทำความเข้าใจ เป็นหนังสือไปแล้ว ว่าจะเรียกท่านมา ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งถึงห่วงระยะเวลา ของการดำเนินการตามโครงการซึ่งปีนี้นะครับ ทางรัฐบาลได้เร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ นะครับ จะต้องให้สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนพฤศจิกายน นะครับแล้วก็สามารถ ลงนามแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างได้เลย นะครับเพื่อให้เงินมาสะพัดในตลาดเพื่อกระจายความเจริญ สู่ท้องถิ่น นะครับและก็เป็นการกระจายรายได้ให้แก่ประเทศอีกทางหนึ่งด้วยนะครับก็ขอให้ท้องถิ่น ได้ปฏิบัติตามระเบียบว่าโดยการพัสดุในการจัดซื้อจัดจ้างโดยเคร่งครัดด้วย นะครับหากมีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับก็สามารถที่จะหารือหรือปรึกษากับคณะทำงานที่ผมได้ตั้งไว้แล้วได้นะครับอย่าลืมนะครับใช้งบประมาณอย่างโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมกันทุกท้องถิ่นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ